วันนี้ก็เปิดสวนนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ
จะชวนอยู่ด้วยแล้วหนูไม่ให้
มีการกินฟรีนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ อันนี้
อยู่นี่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวทุกยาก
อันนี้มาจากไหนคะ
ปากกาแหก
อันนี้ออกออก
อุบลครับ
มาจากอุบล อันนี้ออกช่องบลูทูธนะคะ ออกทีวีนะคะ
ครับ อุบลหมดแล้วครับ
แล้วก็นี่
ไหนปากกา
มาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ บ้านแสงเจริญนะสวนน้องอึ่งนะคะ ตอนนี้แบ่งเป็นพูดนะคะ
ในห้องอันไหนคะ
พูดไฟพูดมั่นเอาไทยนะ
อันนี้พูดของทีมปั่นจักรยานทีมอินซีขี่เสืออุบลราชธานีค่ะ
แต่ว่า เอซีขี่เสือ
โอ้ เอ่อมีไอ้ทุเรียนแบบว่าที่ลูกประทับใจที่สุดมีไหมคะวันนี้
มีลูกไหนคะประทับใจ
ลูกไหนประทับใจที่สุดวันนี้คะ
พี่แจ๋มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตาช่างมาขึ้นตาช่างดีกว่า ลูกไหนใหญ่ที่สุด
อันนี้
ไม่
เออ
เอาที่ประทับใจที่สุดไม่ได้ให้เอาเรื่องลูกใหญ่ที่สุด
ของของหัวหน้าขาวใหญ่สุดแล้วล่ะ
เนี่ยข้าวเหนียวทุเรียนวะ
ดูแล้วหัวหน้าขาวใหญ่สุด
นะคะ อันนี้ตัดตัดจากสวนนะคะ ตัดสดๆจากจากต้นเอ่อ
จากจากต้นเลย
ทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยู่บ้านแสงเจริญ ก็นักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เปิดสวนนี่เจ้าของสวนนะคะ
โอ้คุณอื่นรับให้แล้วคุณอื่น
ก็มีของขาย
ต้องคิดค่าในหน้า
มากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นเงาะภูเขาไฟใช่ไหมคะ อันนี้ออกทีวีเด้อ
งองอพวงเท่าไหร่คะ
นี่ค่ะ ก็มีน้ำอ้อยสด คั้นสดๆนะคะ นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีทุเรียน ภูเขาไฟนะคะ ที่ตัดสดๆนะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็แวะมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ
หกกิโลครึ่งช่างแล้ว
ที่บ้านแสงเจริญนะคะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เอาสบายแล้วไม่ใส่มะนาวแล้ว
นะคะ ทุเรียนสวยมากนะคะ อันนี้ ต้นนี้กี่ปีคะ
ต้นนี้ยี่สิบปีครับ
เก็บเลย
ยี่สิบปี อันนี้คือ นักท่องเที่ยวมาจากอุบลนะคะ
หรือกินตากด้วยไฟไฟไฟป่าดีกว่าเนาะ
ทุเรียนสวยมาก
ปั่นจักรยานมากันครับ
ปั่นจักรยานค่ะ ประทับใจไหมคะมามือนี่
ประทับใจมาสองครั้งแล้ว
โอ้ ปีหน้ามาอีกนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วก็มาเดี๋ยวอาจจะมาอีกก็ได้
ค่ะค่ะค่ะ
จะมาเรื่อยๆจะพาเพื่อนๆมาเรื่อยๆ
ซ้ำซ้ำเก่าแหละซ้ำเก่าแหละ
โอ้ลูกนี้สวยมากนะคะ
ผมก็เดี๋ยวไอ้แจงกินตัวไหนมือเนี่ย คิดเท่าไหร่วันนี้